ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับรวยบ่เลิกเนาะค่ะรวยบ่เลิกในผ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้ามาหาน้องนัทสัมผัสผีเนาะค่ะ
น้องนัดสัมผัสผีนี่
อยู่บ่เนาะน้องนัทสัมผัสผีนี่
เสียงคุยว่าในลางนะ
ไปค่ะ หาน้องนัทพร้อมๆกันค่ะ
<chuckles>
ผู้เบาดีๆนะสอบเพิ่นโลด
วันนี้น้องผีมาบอกไปลูก
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้
โอ้ น้องผีน้อยมาแล้วบ่ลูก
ผีน้อยให้ผีใหญ่มื้อนี่
มีผีใหญ่
ผีใหญ่โอ้โฮ
โอ้ผีใหญ่ทุกงวดผีน้อยบ่ลูก
แม่น
อืมงวดนี้ผีใหญ่ว่าซั่น
วันนี้เพิ่นว่ายายเฒ่าเพิ่นบ่
แม่น
เจ้
วางไหนล่ะลูก
ยายเฒ่าวางไหน
เอ๊ะ
เว้าคือหลาเว้าสู่ยายฟังน่ะยายเฒ่าวางไหนมากับไผก่อน
มากับประตูซอย
เอามากับประตูซอย
เว้าสู่ยายฟังว่ากันน่ะว่างไหนบัด
มาคักมาแน่
แล้วมาบอกเลขเด้อ
โอ้ดูเด้ซุ่มอยู่ข้างหลัง
เอาคือว่าขึ้นฮอดยายไผเว้าก่อนไหม
คิดฮอดยายแอ๋ว
นี่ว่าว่าประตูซอยก็มีตัวสามาเริ่มขึ้นมาเป็นวางไหนเว้าสู่แม่ยายฟังเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่เพิ่นอยากฟัง
จำบ่ได้
เอาจำว่าได้วางไหนคือว่ายายเฒ่ามาแล้ววางไหน
จะถามว่าวางไหนลูก
จำบ่ได้
จำบ่ได้
แต่วันหลังมือวันกุ่นผู้นอนฝัน
เพิ่นเล่าสู่ยายฟังวางไหน
เพิ่นก็ว่าอั่นแม่แม่ยายมาดิยายเฒ่ามาแล้วกับพ่อตู้ซอยว่าคือฮอดยายแอ๋วอยากมากอดยายแอ๋วท่าน <laughs> แล้วกอดนี่มันกอดกันนั่นกอดยายอัน
พ่อตู้ซอยนี่เป็นเป็นพ่อตู้เป็นเป็น
เป็นพ่อ เป็นพ่อยาย
อ๋อเป็นเป็นตาทวดบ่ลูก
เออเป็นตาเพิ่นเรียกว่าเพิ่นว่าในบัดนี้บัดสิเมียนว่าไงก่อนอีหลาถามมันว่าได
ยายได้เลขตัวใดอะ
อืม
มาไหนเกาะ
ถามว่ายายได้เลขตัว
ยายได้เลขตัวใด
ยายได้เลขตัวใ
อ๋อ
ยายได้เลขตัวใดยาย
ด
วันนี้เพิ่
วางไหนบัดนี้ลูก
นยายเฒ่าว่าไง
เก้าห้าแปด
อืมเว้าแต่ตัวเก่าหั่นน่ะ
เก้าห้าแปด
<chuckles>
บอกเม็ดเดียวเลยบ่ลูกตัวเดียวนี่
แม่น
อืม
ตัวเดียวเขาจักตัวเว้ามันน่ะ
สามตัว
โอ้เพิ่นบอกสามตัวเลย
ถามตัว
<laughs> สามตัว <laughs>
ถามตัวเขาว่า
เพิ่นบอกสามตัว
อ๋อเก้าห้าแปดติ
อืม เก้าห้าแปด บ่แม่นเก้าแปดห้าเนาะ เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปดเนาะ
ตรงมาเนาะวันนี้งวดนี้เนาะงวดที่เท่าไรแล้วบัดนี้อืม
ยายเฒ่าเพิ่นว่าคิดฮอดติบ่อีหล่า
แม่น
เพิ่นอยากมากอดติ
กอดแม่ยายแอ๋วขึ้นฮอดลูกเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยว่ามากอดยายแอ๋วที่เป็นนัดนอนอยู่ว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกเลขนัดที่เพิ่นบ่ได้บอกยายหั่นว่า
อืม <laughs>
คือสิบอกแต่มึงเนี่ย
<laughs>
บอกอีหลีบอกอีเหลนบอกอีหลีหั่น ว่ามันตัวหมู่บ่หั่นดอก
อืม เพิ่นว่าจั่งใดอีกอยู่บ่ล่ะลูก
หรือว่า
เพิ่นวางหยังบ่
เลข ก็บอกเลข
บอกแต่เลข
อืม บอกแล้วเพิ่นก็ไปโลดบ่
แม่น
อืม โอ้ เพิ่นตั้ง เพิ่นคิดฮอด เพิ่นตั้งใจสิมาหา มาหาแล้วก็มาบอกเลขอีหล่าเนาะ
<laughs> หาหลานเนาะ พ่อวางใดพ่อบอก
พ่อใด
พ่อทัดวางใด <laughs> ฮะพ่อทัดวางใด
ตอนใด
เอาพ่อโทรมาพ่อวางใด
ทำไมต้องไม่ทานด้วย
โอ้บ่แม่นพ่อว่าจะตัวเพิ่นเด้อคือว่าซั่นแม่นบ่
เราไม่ได้ยินดิ
บ่
อืม
แม่ไม่ได้ให้ลาเรา
ถ้าตัวเพิ่นเด้อเพิ่นสิเผาสำนักนี่
<laughs>
<laughs> แม่นบ่
แม่น
นั่นดิ <laughs> ถ้าตัวเพิ่นว่านัดบ่ได้ตัวนัดฝันอีหลีพ่อซั่นเพิ่นว่า
อ๋อ เว้ากับพ่อเพิ่น
เออก็พ่อเพิ่นอยู่กรุงเทพพ่อโทรมาว่าตัวเพิ่นพ่อก็เบิดหลายบาทแล้วนะ
ครับ ครับ
พ่อซื้อบ่เป็นมันบ่บอกตรงพ่อว่าน่ะ
<laughs> อืม
ย่าได้ว่าคันสิซื้อมันน่ะซื้อขึ้นซื้อลง
ครับ
มื้อนั้นมันก็บอกตรงอยู่เดะหั่นดอกวันนี้เพิ่นฝนตกห่ำเนาะไผก็บ่ใส่ใจนะตัวนั้น
ครับ
ตัวอันหกแปดนะ
อืม ๆ
ปกตินี่มันขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
ห้าหกแปด
ครับ
เลขนะถือพ่อสังก็เบิดหลายแล้วสองงวดแล้วงวดนี้สิแก้ให้คืนดอกท่านว่า
อืม
สิคืนดอกงวดนี้พ่อสังให้สามตัวไปเลยท่านว่าเพิ่นว่าห้วยกูสิบ่ทุกข์บ่ <laughs> พ่อสัง
งามงาม
บ่ทุกข์ดอกน่าจะให้ได้อยู่ว่าซั่นแต่เบิ่งมันสิเป็นไดรุ่นลองเบิ่งเนาะ
ครับ
พุ่นน่ะสิบหกสิบหกตุลา
ตรงกับเลขอาจารย์ไข่เลย ห้าแปด <laughs>
อืม
อาจารย์ไข่ให้ ห้าแปด เด้ ต่องวด
ทุกทุกงวดน้องผีมาบอกแต่งวดนี้เป็นผีผู้ใหญ่แม่นบ่น้องนัท
แม่น
โอ้ย
พี่น้อยบ่มาของปีนี้โอ้งวดนี่
ตรงก็หลายอาจารย์อยู่
บ่
บ่
อืม
อาจารย์สมานก็ได้ตัวนี้ล่ะแต่ว่าของอาจารย์สมาน
น้องผีบ่มาเลย
อาจารย์อันสมหวังในตัวใดบัดนี้บ่
มาเล่นนำก็บ่มาบ่น้องผีน้อย
แต่ว่าอย่าลืมเด้อหายายเฒ่ามาหาเป็นเก้าศูนย์
เพราะว่ายายเฒ่าติเขียนไว้นำได้ไหมนะ
อืมยายเฒ่าทั้งประตูเนาะทั้งสองคนเนาะ
จ้ะ
ยายเฒ่านะเคยเป็นเก้าศูนย์
ทุกเที่ยแม่นบ่แม่
เป็นจั่งซั้นแต่ว่าคือสิแม่นบ่วะ
เพิ่นอายุเก้าสิบบ่ครับหรือจั่งใด
บ่แม่ยายได้
เพิ่นเป็นผู้เฒ่า
ได้แปดสิบเจ็ดปีตัว
อ๋อเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าอ่าเพิ่นเพิ่
บ่ เป็นผู้เฒ่าว่าติ
พ่อตู้เพราะว่ามันมาสองคนเนาะทั้งพ่อทั้งแม่น่ะ
นตายไปแล้ว เพิ่นเสียแล้วเนาะก็เลย
ครับ
คันฝันเห็นเพิ่นมันสิออกตัว
เอาเก้าศูนย์มานำ
เออ
นี้แม่นบ่
จังว่า
มันเคยเป็นติ
ลองเบิ่งหั่นน่ะ
อืม
เพราะว่าแม่ยายก็สิเอานำอยู่ลองเบิ่งวัน
อือฮึ
เพราะว่าฝันมันเป็นแบบนั้นพาน้องเฟิ่นฝันมันแม่นนั่นแหล้ว แต่ว่ามาหายนั้นเป็นงวดนี้แต่มาสองคนเนาะแต่กี้บ่มามาผู้เดียว
โอ้งวดนี้น้องเฟิร์นที่น้องนัทเอิ้นแม่เฟิร์นแม่เฟิร์นก็ฝันบ่งวดนี้
งวดบ่งวดก่อนว่าเงื้อเอิ้นงวดที่มันออกตัวใดวะจำบ่ค่อยได้แล้วเลขก็ให้อีนัดไปแล้วนั่นเด้ซั่นสิมาถามหยังกูจ้ะฮะห้าเก้าก็สิแม่นแต่พุ่นล่ะแต่ห้าเก้าพุ่น
อ๋อเว้า
ให้อีนัดไปแล้วโอ้ให้อีนัดไปแล้วเด้เงินเลขน่ะสิเรียงให้อีกว่าซั่นถามอีนัดเด้อซั่น
อืม
แม่ตู่ดินี่ว่า
อืม
แต่พอตู่บ่ได้เว้าว่าพอตู่บ่มาเที่ยงเขาจะมานี่ล่ะ
นี่ดิ
อืม
เก้าห้าแปดนี่โลด
ก็เบิ่งงวดนี้เป็นไผถามก็ว่าแต่ตัวเดียวนี่ล่ะผู้ใด
ครับ
ร้านใดนั่นถามมาเอิ้นถามจับมือก็ได้ตัวเดียวตัวน้อยถามก็ว่าตัวเดียวนี่บ่เปลี่ยนจักเที่ย
ครับ
อืม
พอเพิ่นว่าถ้าบ่ถูกจะเผาสำนักเลย
<laughs> ชอบนะ
<laughs> สำนักผีน้อย
<laughs> เนาะ พ่อเพิ่นว่าน่ะติ
พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นเป็นคนไทยเนาะพ่อเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นก็คุยคู่ลูกเพิ่นแหล้วเนาะ
อือฮึ
ถ้าไม่จริงอย่าโกหกเขาว่าซั่นพ่อว่าแม่นบ่
<chuckles> ก็
จริงพ่อจริงเพิ่นว่า
อืม ก็เพิ่น ก็น้องนัทฝันอีหลีเนาะลูกเนาะ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เออสิจักสิว่าจั่งใดก็ฝันอีหลีเนาะ ก็เว้าไปตามฝันเนาะแต่ว่าอั่นสิ
อันนี้เรื่องถูกบ่ถูกก็
เออ
ก็บ่รู้
อื้อ เราก็บ่
ค่ะ
แม่นเราก็บ่รู้คือกัน
รู้แม่นบ่ล่ะ
น้องนัทเพิ่นก็เว้าตามความฝันเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็ฝันฝันมาคู่งวดเนาะ
ครับ
ค่ะ
มามาคู่งวดจั่งซี้ก็ฝันเว้าเรื่องเพิ่นฝันมาสู่ฟังนะอืม
หือ
อีตาเบิ่งเฮา <laughs> ข้างหลัง
อ๋อ
อืม
<chuckles>
ตาเบิ่ง
คือหัวยองแท้วะ
เออ <chuckles>
หัวยองกุมพันอาบน้ำนั่นล่ะอยู่ทุ่งนาเนาะ
เออ เออ อ้าว ก็สิชัดเจนน่ะตั่ว เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ น้องนัทก็ ที่จริงเพิ่นบอกไว้ตั้งแต่มื้อออกพรรษาเนาะ
มือวันโกนนั่นล่ะ
แต่หุ่นแต่ออกพรรษาหุ่นนี้เองเด็กตัวนี้
มื้อ
ครับ ออก
เขาบอก
คืน
พรรษาก็
พรรษาเป็น
คืนวันโกน
เดี๋ยว
วันพระ
เลยเนาะ
เอาถึงบันนี่
แม่นบ่ค่ะ
บอกไว้แล้วรอบหนึ่ง
ยายตอบ
เออ
ค่ะ
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็ยังคงคือเก่าอยู่
ชื่อบ่ได้
ค่ะ
ก็คือเก้าห้าแปด
ค่ะ
นะครับ ก็จั่งใดก็ให้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเลขน้องนัทมีขึ้นมีลง
เออมีขึ้นมีลงน่ะลงแต้มหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่ง
หนึ่งแต้ม ครับ
ทุกงวดเลยน่ะ
แต่ว่า ครับ เกือบ เกือบทุกงวดเนาะ มีขึ้นมีลงครับผม
จ้าเกือบทุกงวด
บ้า คันลงสิลงไปใด แปดห้าแปดบ่ <laughs> เอ้าจั่งใดก็ให้
จักคิดว่าเฮ็ดจั่งใด
เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
จ้าเพราะว่าเพิ่นก็ซื้อแบบนั้นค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 ่อยโดนเพิ่นก็ได้
นะครับ ครับ
เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้
บ่แน่เดะ อาจสิตรงเป๊ะก็ได้
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่างวดนี้ผี
ไผสิรู้เนาะ
ผีผู้ใหญ่เดะค่ะเนาะ
แม่น บ่แม่นผีน้อยเนาะ
ค่ะซุเที่ยผีน้อย
แม่นเทิงมันออกพรรษาปีนี้แล้วเนาะ
ครับ ครับ ออกพรรษาแล้ว
ค่ะ
พ้นพรรษาแล้ว
พร้อม
ค่ะ
ครับ
ลองเบิ่ง
อ้าว จั่งใดก็ขอบคุณคุณยายน้องนัทเนาะ แล้วก็น้องนัทหลาย
จ้า
ๆ ขอบคุณคร
จ้า
ขอบคุ
ับ
สวัสดีจ้า
ณค่ะ เปิดหัวจักหน่อยก่อน
อืม
พอดีละครบสิบ
อืม
เนาะ
ไป ไปเปิดหัว เอา เอา
เก็บ